สวัสดีนักลงทุนมือใหม่ทุกท่านค่ะ สวัสดีจากฝรั่งเศสค่ะ หลังจากที่เราลงทุนในหุ้นนะคะเราก็อยากจะกระจายความเสี่ยงนะคะ ก็ไปลงในทรัพย์สินอื่นนะ เช่นตอนนี้เราก็เริ่มทยอยออมทองค่ะ แล้วก็สนใจในเรื่องของคริปโตบิตคอยนะคะซึ่งตอนนี้ก็เริ่มทยอยลงทุนเช่นกันค่ะ แต่วันนี้เราจะพูดถึงการออมทองกันนะคะ ซึ่งราคาทองก็ค่อนข้างจะผันผวนนะคะ ช่วงนี้ก็ขึ้นลงตลอดเวลานะคะ เราลงทุนในแอปดามนะคะ เป็นของธนาคารเกียรตินาคิน KKP ค่ะซึ่งเขามีให้ออมทองของ MTS Gold นะ เป็นของแม่ทองสุกค่ะ ทองคำ 99.99% ค่ะ ทยอยออมเท่าที่มีงบค่ะ เราเพิ่งจะเริ่มต้นเมื่อประมาณกลางเดือนที่แล้วนะคะ ก็ทยอยเก็บตามงบที่มีค่ะ เพื่อกระจายความเสี่ยงค่ะคำเตือนเช่นเดิมนะคะ ไม่ได้แนะนำการลงทุนใดๆนะ แค่มาแบ่งปันประสบการณ์นะคะ ก็ควรศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมก่อนการลงทุนค่ะ เราก็เพิ่งจะเริ่มลงทุนนะ ก็เก็บมาได้นิดหน่อยค่ะ ตามงบที่มีนะคะสำหรับท่านใดที่อยู่ในวัยอย่างเรานะ 50 บวกนะคะ ซึ่งอีกไม่กี่ปีก็เกษียณนะ แล้วก็ยังไม่มีเงินเก็บเลยนะสำหรับที่จะใช้ช่วงเกษียณนะ เราก็อยากจะให้ศึกษาข้อมูลนะคะ แล้วก็ดูเรื่องความเสี่ยงด้วยนะที่สามารถรับได้นะสำหรับเราแล้วเนี่ยพร้อมที่จะเรียนรู้ในการลงทุนนะ เดี๋ยว EP หน้านะคะเรามาคุยกันเรื่องคริปโตบิตคอยกันนะ เราก็เริ่มสนใจแล้วก็เริ่มทยอยลงทุนเช่นกันค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้า EP หน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ